วิธีการเล่นบทบาท Mama Wolf หรือแม่มนุษย์หมาป่าในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro แม่มนุษย์หมาป่าเป็นฝ่ายมนุษย์หมาป่า ทุกๆคืน แม่มนุษย์หมาป่าจะลืมตาตื่น และเลือกเป้าหมายพร้อมกับมนุษย์หมาป่า แต่แม่มนุษย์หมาป่ามีความสามารถคือ ในคืนแรก หลังจากมนุษย์หมาป่าเลือกเป้าหมายแล้ว ผู้ดำเนินเกมจะเรียกให้แม่มนุษย์หมาป่าลืมตา และเลือกเป้าหมายหนึ่งคน เป้าหมายคนนั้นจะกลายเป็น Lycan จนกว่าจะถูกกำจัด แต่จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวต่อเกมเท่านั้น ส่วนการเป็น Lycan สามารถดูได้ที่คลิป Lycan ที่อธิบายไปแล้วได้เลย และนี่คือบทบาทแม่มนุษย์หมาป่าในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ